อุ๊ย ไหนบอกว่าสั่งมาแค่ป๊อปคอร์นไงครับทำไมมี corn dog ด้วยอ่ะ นี่เจอกันครั้งแรกก็โกหกเลยเหรอ ผมไม่ได้โกหกนะครับ คือ corn dog มันเพิ่งสุกอ่ะ ผมก็เลยเพิ่งเอามาตั้ง เซฟอยากกินป่ะ ก็ อยากกินนะครับ แต่ว่าเอิร์ธมีถุงไหมอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ผมไม่มีโรคไม่เคยผ่านใครมาก่อน ปลอดภัยมากครับ เซฟเป็นคนแรกเลยนะ ไม่เอาอ่ะ ผมกลัว นี่เซฟกลัวผมเหรอ ไม่เชื่อใจผมเหรอ เสียใจจัง อุตส่าห์มาถึงบ้านอ่ะ จะให้นอนดูหนังเฉยๆจริงอ่ะ ไม่ใช่ครับ แต่ผมกลัวมันไม่ปลอดภัยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเซฟ ใครๆเขาทำกันครับ แล้วเซฟอ่ะ น่ารักขนาดเนี้ย จะให้ผมอดใจรอถุงได้ไงอ่ะ นะ ครั้งเดียวเอง ก็ได้ก็ได้
คุณตอนค่ะคุณตอน
อะไรจิ๋ม
ตอนนี้ inbox เพจ Trasherbangkok จะแตกแล้วค่ะคุณตอน
ใจเย็นๆจิ๋มยังไง
ก็มีคนนึงค่ะส่งข้อความมาตั้งแต่เช้าส่งมารัวๆไม่หยุดเลยคุณตอนต้องช่วยตอบเขานะคะไม่งั้นเขาไม่หยุดส่งมาแน่เลยค่ะ
ได้จิ๋มใจเย็นก่อน เดี๋ยวฉันตอบนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันตอนยอนตาตอนยอน Sexual and Sexy Expert และนี่คือรายการ SexBreaking ละลายพฤติกาม รายการที่จะทำให้เรื่องเพศพูดได้ ไม่น่าอายและไม่เคอะเขิน อย่างเช่นวันนี้ค่ะ เรามี issue เร่งด่วนมาก ดิฉันขอตัวอ่านก่อนนะคะ
นี่ค่ะคุณตอน
ยังไงสิจิ๋ม
สวัสดีครับคุณตอน ผมชื่อเซฟ แต่เป็นคนใช้ชีวิตไม่ safe เลย เพราะเมื่อคืนผมเพิ่งไปเยสดกับผู้ชายคนหนึ่งมา ที่เผลอเพราะเขาโน้มน้าวผมเก่งมาก แถมบอกว่าผมเป็นคนแรกของเขา ผมก็เชื่อ และคิดว่าถ้าเป็นครั้งแรกยังไงก็ปลอดภัยพาสเจอไรส์แน่นอน แต่พอไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนตกใจมาก แล้วบอกว่าจริงๆ แล้วคนนั้นเขาเป็นนักล่า ไล่เก็บแต้มมาจะครบแล้วในย่านนั้น ตอนนี้ผมเลยกังวลมาก กลัวจะจั่ว ผมจะทำยังไงดีครับ ไปซื้อที่ตรวจมาตรวจเลยดีไหม
โอเคเซฟ ตั้งสติ I will help you เอาล่ะเซฟ สิ่งที่ฉันเน้นย้ำเสมอเลยนั่นก็คือ safe sex แต่ในเมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เธอจะต้องมีตอนนี้นั่นก็คือสติ เมื่อเธอมีสติแล้ว ฉันแนะนำให้เธอรีบไปหาหมอ หรือคลินิกที่ให้บริการด้านการตรวจ HIV หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ภายใน 72 ชั่วโมง ฉันจะแนะนำให้ เช่น สวิง คลินิกฟ้าสีรุ้ง คลินิกนิรนามสภากาชาดไทย หรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านเธอก็ได้ ที่ฉันแนะนำตรงนี้เนี่ยเพราะเขาฟรีค่าใช้จ่าย แต่ว่าสมมุติถ้าเธอสะดวกไปโรงพยาบาลเอกชน หรือว่าคลินิกเอกชนเนี่ยก็ได้เหมือนกันจ้ะ
คุณตอนค่ะแล้วเซฟเนี่ยเขาจะรู้ผลเลยไหมคะว่าเขาติดเชื้อ HIV หรือเปล่าอะคะคุณตอน
จิ๋มใจเย็นเซฟใจเย็นด้วย อย่างที่ฉันบอกไป HIV เนี่ยมีระยะฟักตัว 2-3 สัปดาห์ อย่างเซฟเนี่ยไปเสี่ยงมาเมื่อคืน มาตรวจวันนี้ผลก็ยังบอกว่าไม่ติดแหละ หรือที่เซฟบอกว่าจะไปซื้อ self-test มาตรวจเนี่ยฉันก็ยังไม่แนะนำเพราะอาจจะได้ผลที่ไม่ปรากฏเชื้อ หรือว่าผลคลาดเคลื่อนนั่นเอง และที่ฉันแนะนำให้ไปหาหมอเนี่ยเพื่อที่จะได้รับยาทันใน 72 ชั่วโมงนั่นคือยาเป๊ปนั่นเอง
แฮะคุณตอนพูดผิดค่ะ PrEP ค่ะไม่ใช่เป๊ป
แฮ่คุณตอนพูดถูกแล้วค่ะ PEP กับ PrEP มันไม่เหมือนกัน
อ้าว
PEP เนี่ยย่อมาจาก Post Exposure Prophylaxis เป็นยาต้านไวรัสฉุกเฉิน ใช้กินหลังจากที่เราไปเสี่ยงมา
หลังจากที่เสี่ยงมา
ใช่แล้วก็ต้องกินติดต่อกัน 28 วันด้วย ส่วน PrEP ที่หนูบอกเนี่ยย่อมาจาก Pre-Exposure Prophylaxis มันจะเป็นยาที่ใช้กินก่อนที่จะไปเสี่ยง ย้ำอีกรอบ PEP กินหลังกินต่อกัน 28 วัน ส่วน PrEP คือกินก่อนเสี่ยงได้เลย
อ๋อ
ไม่เหมือนกัน
หน้าตาเป็นยังไงอะคะ
นี่เลย นี่คือ PrEP ที่จิ๋มบอกเองจ้ะ
อ๋อ
และเนี่ยการที่เธอจะไปหาหมอเพื่อจะไปตรวจเลือดเนี่ย เธอสามารถไปหาได้ทุกกรณีที่เธอเครียดรู้สึกกังวลว่าตัวเองจะติด HIV ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เธอไป oral sex แล้วมาเจอว่าเอ้าปากเป็นแผล หรือว่าเธอเผลอดื่ม เผลอกินน้ำอสุจิเข้าไป
หึ
อันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นไปเยสดแตกนอก
อ่า
ตอนแรกไม่เครียด ตอนนี้เริ่มเครียดแล้ว
อ่า
ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอุบัติเหตุอย่างเช่นถุงแตกขึ้นมา
อืม
หรือว่าเผลอไปใช้เข็มฉีดยาร่วมกับคนที่มีเชื้อ HIV อยู่แล้ว
อุ้ย
อันนี้เนี่ยถ้าเธอเครียดขึ้นมาว่าจะติด HIV ก็สามารถไปหาคุณหมอได้เหมือนกัน และติดต่อรับเป๊ปภายใน 72 ชั่วโมงได้หลักการเดียวกันเลยจ้ะ
อ๋อ
และหลังจากนี้เนี่ยแพทย์เขาจะนัดวันตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
อ๋อ
เพื่อความชัวร์เอาละเซฟ ถ้าผลเลือดเธอออกมาว่าเธอเป็นบวกเนี่ย เธอก็ไม่ต้องเครียดไปนะ หรือต้องมีสติมากขึ้นกว่าเดิม และให้รู้ไว้เลยว่าการติดเชื้อ HIV ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ตอนนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีรักษามากมายเลย
อืม
ยิ่งรู้ไวก็ยิ่ง
ค่ะ
safe นะเซฟ แต่สมมุติถ้าผลเลือดเธอออกมาเป็นลบไม่ติด
อ่า
ก็ดีใจด้วย และอยากให้เธอเนี่ยจำความรู้สึกนี้ไว้ว่าตอนนั้นเธอเครียดยังไง และอย่าไปเผลอใจง่ายให้ใครสดกันอีกล่ะ
อืม
และนอกจากนี้เนี่ยสำคัญเลยเรื่องการตรวจเลือด เธอควรจะไปตรวจเลือดทุก 3-6 เดือน และรู้ไหมคนไทยเนี่ยมีสิทธิ์ในการตรวจเลือดฟรี 2 ครั้งต่อปีด้วย และนอกจาก HIV แล้วเนี่ยก็ยังมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นที่เธอควรระวังไว้ด้วยนะ อย่างเช่นซิฟิลิสเนี่ยในปี 2563 พบจำนวนผู้ติดเชื้อในไทยนะเป็นอัตราส่วน 16.4 ต่อ 100,000 คน หรืออย่างหนองในเนี่ยจากสถิติก็พบว่ามีประชากรอัตราส่วน 11.9 ต่อ 100,000 คน และรวมไปถึงโรคอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นหูดหงอนไก่ ฝีมะม่วง ไวรัสตับอักเสบ B C หรือว่าจะเป็น HPV อีกที่เป็นสาเหตุของมะเร็งทวารหนัก แล้วก็มะเร็งปากมดลูก เนี่ยจริงๆ HPV เนี่ยเขาก็มีวัคซีนรักษานะ แต่ประเทศไทยอ่ะเขาไม่ให้ฟรีเธอ
ว้ายตายแล้ว
แล้วแพงด้วย
ทำไมอะคะ
แล้วเนี่ยเซฟคำพูดที่ว่าผมปลอดภัย ผมไม่มีโรคคุณเป็นคนแรกของผมนะเฮ้ยน่ารักขนาดนี้เนี่ยใครจะอดใจไหวเนี่ยเขาชมนิดชมหน่อยเขาขอนิดขอหน่อยเนี่ยเราก็อย่าใจอ่อนเข้าใจไหมเนี่ยลองคิดตามนะเขาพูดแบบนี้เขาพูดกับเราคนเดียวเหรอฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราไม่ปลอดภัยเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะอุ๊ยเซฟเข้าใจไหม
<laughs> safe หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เซฟค่ะ
เอาละจะเซฟแม้ว่าตอนนี้เนี่ย HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆเนี่ยสามารถรักษาได้แต่การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐถูกต้องไหมล่ะฉันอยากให้เธอเนี่ยรักตัวเองไว้มากๆนะกันไว้ดีกว่าแก้ดีที่สุดนะจ๊ะเอาล่ะเซฟสมมุติถ้าเธอเนี่ยยังกังวลอีกก็สามารถ inbox มาที่เพจ Trasher Bangkok ได้เสมอเลยนะฉันอยากให้ทุกคนรักตัวเองมากที่สุดจ้ะ เอาละค่ะจบกันไปแล้วนะคะกับ SexBreaking ละลายพฤติกามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe TrasherTV ด้วยนะคะและเจอกันใหม่กับดิฉันตอนยอน Sexual and Sexy Expert กับ SexBreaking ละลายพฤติกามทุกวันศุกร์เว้นศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปอาบน้ำกันลูก เหม็นใหญ่แล้วนะ โอ้ <laughs> my gosh ไหนยูบอกว่าสั่งมาแค่ป๊อปคอร์นไง ทำไมมี corn dog ด้วยอ่ะ เจอครั้งแรก you ก็โกหกใส่ I เลยเหรอ Calm down นะเซฟ I ไม่ได้จะโกหก you แต่ corn dog มันเพิ่งสุก I ก็เลยเพิ่งเอามาตั้ง Do you wanna eat? Can I try it? But wait a minute รอก่อนได้ไหมแจ็ค เดี๋ยวเราไปเอาถุงก่อนแป๊บหนึ่ง Don't worry safe I'm safe ผมไม่เคยผ่านใครมาก่อน ผมปลอดภัยมาก ๆ เลยครับ เซฟเป็นคนแรกของผมเลยนะ ไม่ได้ เรากลัว นี่เซฟกลัวผมเหรอ เซฟไม่เชื่อใจผมเหรอ ผมอุตส่าห์มาถึงบ้านเลยนะ Just Netflix and chill. So sad. It's not about ความเชื่อใจ but it's not safe อ่ะ It's alright ใครๆก็ทำกัน แล้ว you so cute ขนาดนี้ I can wait ผมรอถุงไม่ไหวหรอก นะ แค่ครั้งเดียว อย่าให้ผมต้องกลับบ้านเลย จะกลับบ้าน กลับเลย ไปเลย ไปลุกขึ้น sit up sit up อ่ะ ไม่ sit กูกลับเอง อยากยึดสดอะไรขนาดนั้น บอกอยู่ว่าไม่ safe